วันนี้นะครับทุกคนพอดีไปเจอเรื่องราวสุดปันชวนงงมาอีกแล้ว ก็เลยอยากจะหยิบมาให้เพื่อนฟังกันสตรีมเมอร์สาวถูกผู้หญิงปาไข่ใส่เพราะเธอคิดว่าแม่สาวคนนี้กำลังพยายามอ่อยสามีของเธอ เล่นเอา stun กันไปตามๆกัน อะไรวะเนี่ย แบบนี้ก็ได้หรอ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ว่าเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ได้มีข่าวเกี่ยวกับสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าเคียร่าคิตตี้สาวคนนี้เนี่ยเป็นนางแบบ OnlyFans แล้วก็ยังเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังยอดนิยมคนหนึ่งบน Twitch ก่อนหน้านี้เธอก็เคยมีประเด็นอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ที่ทำลงภายในช่อง จนเคยโดนแบนมาแล้วหลายครั้ง แต่ใครจะไปคิดกันว่าวันนี้เองเธอจะถูกหมายหัว โดยใครก็ไม่รู้ซะอย่างนั้น ซึ่งแม่แมวสาวสวยสุดฮอตคนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางไปในประเทศ Taiwan พร้อมกับสตรีมไปด้วย ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งก็เดินดุมๆเข้ามา ในตอนแรกทุกคนก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครและต้องการอะไร แต่ใครจะไปคิดกันว่าจู่ๆเจ๊แกเนี่ยจะควักเข้าไปในกระเป๋าผ้า ก่อนจะหยิบไข่ขึ้นมาปาใส่แม่แมวสาวสุดฮอตจนตกใจตามๆกันพร้อมกับโวยวายว่าเคียร่านั้นกำลังพยายามจะอ่อยสามีของเธอ เดี๋ยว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 นะเจ้ คนเขาเดินกันปกติ แล้วใครจะไปสนว่าสามีเจ้แกเนี่ยจะสนใจ ว่าแต่สามีเจ้เนี่ยอยู่ไหนก่อน
What the f is wrong with you? 啊！对我老公， What the？我不懂你老公是谁？你报性格特别对老公。你神经病啊！你神经病哎！Oh my god! 别再告我老公了！ What the? 你等着瞧。 What is that? I mean, dude, this is the life of being OnlyFans. 就是做 OnlyFans 就这样了。
จากคลิปจะเห็นได้ว่าในเวลาเกือบ 20 วินาที สับไปมาระหว่างการปาไข่และเสียงโวยวายของทั้งคู่ จับใจความได้ว่าเจแกเนี่ยโกรธมาก แถมยังบอกอีกว่าเอ็งโพสต์รูปเซ็กซี่เซ็กซี่มาเพื่อยั่วยวนสามีของข้าใช่ไหม พร้อมกับกรี๊ดออกมากลางถนน แบบไม่แคร์สายตาประชาชีแถวนั้นเลยสักนิด ดูท่าว่าเจแกเนี่ยจะปรี๊ดแตกจริง ๆ ซึ่งทางฝั่งของแม่สาวสวยคีเรียนั้น พอได้ยินแบบนี้ก็งงกันเลยสิครับ พร้อมกับตะโกนถามกลับไปว่า กูไม่รู้นะเว้ยว่าผัวเอ็งเนี่ยเป็นใครด้วยซ้ำนี่เอ็งบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย ซึ่งเจ้ปาไข่แกก็อัดไข่ใส่เธอจนหมดกระเป๋า ก่อนจะชี้หน้าด่าแล้วก็จากไปแบบงงๆทำให้เคียร่านั้น ต้องออกมาบ่นกับชาวช่องแชทพร้อมกับบอกอีกว่าเธออยากจะร้องไห้ทำไมเธอต้องมาโดนโจมตีแบบนี้ด้วยทั้งที่เธอไม่รู้จักกันด้วยซ้ำการที่เธอลงรูปเซ็กซี่ลงบนอินเทอร์เน็ตนั้น มันก็คือส่วนหนึ่งของงาน แต่งานที่เธอทำมันทำให้หลายคนไม่พอใจก็ได้ โดยเฉพาะผู้หญิงกันนะ ต่อมาเคียร่าก็ได้ออกมาบอกว่าเธอได้แจ้งเรื่องทั้งหมดกับทางตำรวจแล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าทางตำรวจเนี่ยจะจัดการกับเรื่องนี้แบบไหน ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเคียร่าคิตตี้เป็นที่ถกเถียงกันมานานแล้วเกี่ยวกับโพสต์แบบหวือหวาของเธอทั้งในโซเชียลมีเดียและก็ OnlyFans นอกจากนี้แล้วเธอก็ได้ถูกแบนจากทาง Twitch เป็นครั้งที่ 9 เมื่อปลายปีที่แล้ว เหตุผลทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่ ก็มาจากการที่คอนเทนต์สุดวูบวาบของเธอ ชาวเน็ตบางส่วนก็ออกมาให้กำลังใจเธอ และขอให้เธอนั้นอย่าเก็บเรื่องพวกนี้มาใส่ใจ และเที่ยวให้สนุกจะดีกว่า ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันเหมือนจะจบลงด้วยดีอยู่แล้ว แต่ก็ดันมีชาวเน็ตที่สงสัย แถมยังสายตาดีก็ได้ออกมาตั้งคำถาม จากคลิปที่เธอโพสต์ลงบนช่องของตัวเอง ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เองสร้างเรื่องขึ้นมาเองหรอกนะ ซึ่งทางเคียร่าเองก็ได้ออกมาตอบโต้ในเชิงประมาณว่าอยากจะพูดอะไรก็พูด เพราะเธอไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้อยู่แล้ว และพอคลิปนี้ได้ถูกแชร์ลงบนเว็บไซต์ยอดนิยม อย่าง Reddit ก็มีหลายคนออกมาให้ความสนใจ แต่ที่ฮากว่านั้นก็คือคอมเมนต์หลายคนพอจะมองออกว่านี่มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ยทำไมเองถึงได้จ้างผู้ชายใส่เดรสแดง แล้วก็ใส่วิกมาทำแบบนี้ฟะ กูโคตรจะชอบตอนที่ไอ้หมอนี่พยายามยืนเฉยๆ ให้กล้องแล้วพยายามปาไข่ใส่โคตรๆ ซึ่งบางคอมเมนต์ก็ดูเหมือนจะชินชากับการกระทำของแม่สาวคนนี้แล้วด้วย แล้วก็มาเมนว่านี่แหละเคียร่าเธอจัดฉากแน่นอน บ้างก็บอกว่าไอ้หมอนี่ที่ถูกจ้างมาเนี่ยแม่งโคตรจะฮาอยากเห็นอีกเยอะๆจังเลย มาถึงจุดนี้ดูเหมือนเรื่องราวจะไม่ไปตามที่เคียร่าคิดกันไว้ซะแล้ว ซึ่งเรื่องเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นเข้าไปอีก และเมื่อเรื่องการปาไข่เป็นที่พูดถึงมากขึ้น ทางตำรวจของ Taiwan เองก็ให้ความสนใจไม่น้อยกับประเด็นนี้ พวกเขาได้ออกมาให้การปฏิเสธว่า พวกเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยแม้แต่น้อย และเคียร่าเองก็ไม่ได้เข้าไปแจ้งความกับพวกเขาด้วย แถมตำรวจยังออกมาเฉลยว่าเคียร่าเนี่ยแหละเป็นคนจัดฉากเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมา เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนอื่น นอกจากนี้เจ้ปริศนามือปาไข่ของเรา ทางตำรวจก็ได้สืบสวนเรียบร้อยแล้ว ก็พบว่าเป็นผู้ชายจริงๆ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นชายชาวสิงคโปร์วัย 32 ปีที่ทำงานร่วมกับเคียร่านั่นเอง สรุปแล้วเจ้ชุดแดงมือปาไข่ก็คือผู้ชายใส่วิกมา ตรงกับที่ชาวเน็ตยอดนักสืบของพวกเราคาดเอาไว้ไปเป๊ะๆซึ่งพอเรื่องนี้มันแดงออกมาสาวเจ้าสุดฮอตของเราก็ได้ออกมายอมรับเรื่องนี้ทั้งน้ำตา โดยพูดเป็นภาษาจีนกลางว่ามันเป็นความประมาทเลินเล่อของเธอ เธอไม่ได้คิดเรื่องนี้ให้ถี่ถ้วนนัก พร้อมกับขอโทษ และก็บอกว่าเธอแค่อยากสร้างเรื่องอะไรตลกๆขึ้นมาเท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นเรื่องตลกสำหรับเธอ แต่ในตอนนี้ชาว Taiwan กลับไม่ตลกด้วยแล้วเนี่ยสิ เพราะมันทำให้ชื่อเสียงของประเทศพวกเขาเสียหาย หลายคนก็ออกมาตำหนิเธอว่าไม่ควรทำอะไรแบบนี้นะ นอกจากนี้เคียร่าได้ถูกห้ามเข้าประเทศ Taiwan เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายงานมาจากสำนักข่าวกลาง Taiwan ระบุว่ากรมตรวจคนเข้าเมืองของประเทศ Taiwan ได้ออกมาแถลงข่าวประกาศว่าสตรีมเมอร์ถูกห้ามไม่ให้เข้าประเทศนี้อีกต่อไป ถึงจะไม่ระบุว่าแบนห้ามเข้าเป็นประเทศกี่ปี แต่คาดการณ์จากโทษสูงสุดแล้ว ก็น่าจะระยะเวลามากถึง 5 ปีด้วยกันเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่โทษเพียงอย่างเดียวที่สาวคนนี้ต้องเจอ เพราะมีรายงานข่าวเพิ่มอีกว่า ทางศาลแห่งหนึ่งภายใน Taiwan ได้ออกมารับช่วงต่อคดีนี้แล้ว เคียร่าและผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอต้องถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยทางสังคมใน Taiwan นอกจากนี้ทางตำรวจก็ได้สั่งให้เคียร่าสตรีมเมอร์สาว และผองเพื่อนของเธอกล่าวขอโทษต่อสาธารณะ เกี่ยวกับการกระทำของพวกเธอที่ผ่านมา ส่วนในข้อมูลนอกจากนี้ก็ต้องขอรอดูข้อมูลความเคลื่อนไหวจากฝั่งของผู้รักษากฎหมายต่อไปทำตัวเองแท้ๆเลยนะเนี่ย และถ้าคิดว่านี่เป็นวีรกรรมครั้งแรกของเธอแล้ว บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเคียร่าเคยถูกตำรวจเรียกให้หยุดในกรุงโซล เหตุผลก็เพราะว่าเธอแต่งตัวของเธอในที่เปิดเผย ช่วงอกมากจนเกินไป ก็เลยถูกรายงานไปให้ทางเจ้าที่ตำรวจ ซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่พอสมควร ด้านของตำรวจเองก็ขอร้องให้เธอแต่งกายให้เหมาะสม ซึ่งเจ๊แกเนี่ยก็ยังปากแซบโต้เถียงกับตำรวจอยู่เกือบ1นาที เธออ้างว่าเธอไม่รู้กฎหมายของประเทศนี้ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการแต่งตัวของเธอเนี่ย เธอก็จะปรับปรุงให้ แต่หลังจากพูดคุยเสร็จ เธอก็มีการบ่นกับคนที่รายงานเธอว่าเป็นพวกขี้อิจฉาที่บ่นกับขนาดหน้าอกของเธอ และก็บอกว่าให้ปล่อยเธอหาเงินต่อได้แล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมาก แสดงความคิดเห็นและประณามการกระทำของเคียร่า ชาวสิงคโปร์บางคนถึงกับบอกว่าเอ็งกำลังทำลายชื่อเสียงของคนสิงคโปร์อยู่นะเว้ย ในขณะที่คนอื่นๆก็กำลังวิจารณ์เธอที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย มีข่าวเกี่ยวกับเธอมากขนาดนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเจ๊แกเนี่ยตัวตึงขนาดไหน ก็ต้องมารอดูกันต่อไปเลยล่ะครับว่า หลังจากนี้เคียร่าคิตตี้คนดีคนเดิมของเราจะออกมาสร้างคอนเทนต์อะไรอีก แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบนี้อีกครั้งหรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับประเด็นที่ผมได้เล่าให้ฟัง คิดว่าโทษที่เธอได้นั้น มันสมควรได้รับหรือเปล่า กับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป หรือถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็รีบช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ